ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้สำหรับ หก คู่ที่คัดมาครับ เป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ คู่นี้เป็นคู่เตะไวสุดครับของคืนวันอาทิตย์นี้ เป็นจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium พบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ลงเตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งเลสเตอร์ครับอันดับที่ สิบแปด ส่วนแมนซิตี้ตอนนี้ร่วงลงมาอันดับที่ เจ็ด แล้ว มาเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านกันก่อนครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเลสเตอร์พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดไปเยือนแอนฟิลด์ครับแพ้กลับมา หนึ่งประตูต่อ สาม ส่วนฟอร์ม เก้า นัดครับเมื่อพวกเขาต้องเล่นเป็นเกมเหย้าในบ้าน พวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สี่ เกม ความพร้อมเกมนี้ครับ พวกเขายังต้องขาดแมตต์เฮอร์มันเซน ริคาโด เปเรรา วิลเฟรด เอนดิดี และอับดุล ฟาตาวู รายชื่อดั้งเดิมที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับ คืนนี้รุดฟานิสเตรอยน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี สามประสานในแนวรุกจะเป็นจอร์แดนอายิว ฟากุนโด บูโอนอนเต้ และสเตฟี่ มาวีดีดีส่วนกองหน้าตัวหลักคืนนี้น่าจะเป็นพัสสันดาก้าครับ โยกย้ายมาฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับสำหรับฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของซิตี้นั้น พวกเขาไม่ชนะใครเสมอ สอง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์ม เก้า เกมหลังสุดเมื่อต้องออกเป็นทีมเยือนครับ ชนะไป สาม เสมอ สอง แพ้ สี่ เกม ความพร้อมเกมนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของซิตี้ก็ยังหน้าเดิมๆครับ ทั้งโรดิโก รูเบน ดีอาร์ส ออสการ์บ๊อบ และจอห์นสโตน เกมนี้ครับเป๊ปน่าจะเล่นในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับ คาดว่าคืนนี้น่าจะใช้ริมเส้นเป็นเจเรมี่โดกูครับ ซาบินโย ฟิลโฟเดน มีเควินเดอบรอยคอยปั้นเกม และเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับคาดการณ์เกมนี้ครับเงื่อนไขคู่นี้เป็นทีมเยือนครับเรือใบสีฟ้าบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดห้า ฟอร์มโดยรวมทั้งคู่ครับแย่ๆพอๆกันเจ้าบ้านเลสเตอร์แพ้มา สาม เกมติด ส่วนฟอร์มทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มยังออกทะเลไม่เลิกครับ คิดว่าคู่นี้ซิตี้น่าจะชนะได้ครับ แต่คงไม่ขาดเลือกเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ดีกว่าครับเผลอๆมีสิทธิ์ยันเสมอได้ ขงเบ้งขอเล็งเลสเตอร์ซิตี้ไม่อยากเพลียให้เชียร์จิ้งจอกสยามคู่ต่อมาครับไปกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับเป็นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพบกับทีมหมาป่าวูฟแฮมตันคู่นี้ลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครับ ฟอร์มไก่เดือยทองเจ้าบ้านครับ ห้า เกมหลังสุด พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเพิ่งออกไปเยือนและแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฟอร์ม เก้า นัดเมื่อต้องเล่นเป็นทีมเหย้าครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ เกม ความพร้อมเกมนี้ครับ ตัวเจ็บตัวแบนครับ มีรายชื่อเพิ่มเป็นเชสเปนที่สะสมใบเหลืองครบจากนัดที่แล้ว ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บอย่างหน้าเดิมๆครับ วิคาริโอ มิกินฟานเดเฟน เบนเดวิส คริสเตียนโรเมโร วิลซงโอโดแบร์ และริชาร์ลิสันครับ เกมนี้อังเก้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม ที่ถนัดเหมือนเดิมแน่นอนครับ เน้นเกมรุกเต็มระบบเหมือนเดิม สามประสานเป็นเดยันคูลูเชฟสกี้ โรดิโกเบทังกู ซอนเฮงมิน และกองหน้าตัวเป้าเป็นโดมินิกโซลังเก้ ทีมเยือนวูฟครับ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สอง แพ้ สาม ไม่เสมอใคร เกมล่าสุดฟอร์มสวยครับ เล่นในบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเป็นการชนะติดต่อกันมา สอง เกมแล้ว วันนี้ออกมาเล่นเป็นทีมเยือนครับ เช็คฟอร์มหลังสุดกันหน่อย เก้า นัด เขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ ห้า เกม ความพร้อมเกมนี้ครับ ตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเพิ่มครับ แต่มีตัวเดิมๆที่ยังไม่หาย เยอร์ซัน มอสเกรา บูบาก้าตาอาเร่ ปาโบซาลาเบีย และเอนโซกอนซาเลสครับ คาดการณ์เกมนี้ครับ เงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านไก่เดือยทองเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ เจ้าบ้านแพ้มา สอง เกมติด ส่วนทีมเยือนครับ ชนะมา สอง เกมติดเช่นกัน ถ้าดูจากโมเมนตัมตอนนี้ทีมเยือนดูดีกว่าครับ เงื่อนไขแบบนี้เต็มที่อาจจะแค่เบียดเบียดชนะครับ เชียร์วูฟยันเสมอดีกว่า เพราะธรรมชาติฟุตบอลของอังเก้เป็นทีมบุกครับ ส่วนวูฟรับรอสวนแน่นๆ มีสิทธิ์ยันเสมอได้ครับเกมนี้ ขงเบ้งขอเล็งวูฟแฮมตัน เชียร์หมาป่ารอร่าเริงคู่ต่อมาครับไปกันที่ลอนดอนสเตเดียมครับ คู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับปัจจุบันอันดับที่ สิบสาม ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงครับอันดับที่ หนึ่ง เช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดครับออกไปเยือนนักบุญเซาแธมป์ตันครับชนะกลับมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มเมื่อเล่นเป็นทีมเหย้าในบ้านครับ เก้า นัดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สี่ เกม ตัวเจ็บตัวแบนครับพวกเขาไม่มีโทมัสซูเชกและมิเกลอันโตนิโอนอกนั้นพร้อมครับเกมนี้คาดว่าโลเปเตกีครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกสามประสานใช้ลูคัสปาเกต้าจอร์ดโบเวนโมฮัมเหม็ดคูดุสและกองหน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสฟูคลุกมาดูฝั่งทีมเยือนครับหงส์แดงลิเวอร์พูลถือว่าฟอร์มสุดยอดครับ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูสถิติครับการเล่นเป็นทีมเยือน แปด นัด พวกเขาชนะ หก เสมอ สอง ไม่แพ้ใคร ความพร้อมเกมนี้ครับตัวแบนมีเพิ่มครับพวกเขาเสียโดมินิกโซบอสไลที่สะสมใบเหลืองครบในนัดที่แล้ว และตัวเจ็บที่ยังไม่หายครับอิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เหลือพร้อมครับอาร์เนอร์สล็อตเกมนี้น่าจะใช้แผนเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้านกลาง สาม ตัวน่าจะใช้กราวันแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เคอร์ติสโจนส์ส่วน สามประสานในแดนหน้าน่าจะเป็นโคดี้กักโป โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเดียโกโชต้าครับเงื่อนไขเกมนี้ครับจ่าฝูงลิเวอร์พูลบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดห้า มองว่านาทีนี้หยุดจ่าฝูงยากครับสวนยากงั้นตามดีกว่าเชื่อว่าแนวรุกลิเวอร์พูลนาทีนี้ยิงผ่านเงื่อนไขได้ครับขงเบ้งขอเล็งลิเวอร์พูลหงแดงแรงไม่เลิกนี่คือ สาม คู่ครับที่เรามาวิเคราะห์กันหน้าช่องส่วนอีก สาม คู่ที่เหลือทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับทัศนะและบทวิเคราะห์ของคู่อื่นๆไปแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายและต้องขอกำลังใจด้วยการกดหัวใจกด subscribe ให้ด้วยครับและพบกันใหม่ได้ในวันถัดๆไปกับขงเบ้งเล็งบอล